สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เปรี้ยวจะมาพูดกันเรื่อง โรคที่เปรี้ยวป่วยนะคะ แล้วทำไมเปรี้ยวถึงดีขึ้นนะคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าตอนที่เปรี้ยวป่วยนะคะ อุ้ยขอโทษค่ะเปรี้ยวนั่งทับผมตัวเอง ตอนที่เปรี้ยวป่วยนะเพื่อนๆ เปรี้ยวจะมีอาการเหนื่อยง่าย รู้สึกอ่อนเพลีย แล้วก็ มือจะสั่นค่ะ แล้วก็น้ำหนักลด แล้วก็อาเจียนนะคะ เปรี้ยวเป็น แบบนี้แบบกระทันหันเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเปรี้ยวก็ สู้แสงแดดไม่ได้ ตาเปรี้ยวก็จะมองไม่ค่อยชัด แล้วมือเปรี้ยวจะสั่นแล้วเปรี้ยวก็จะความจำเปรี้ยวก็ไม่ค่อยดีนะคะ ตั้งแต่เปรี้ยวเป็นแบบนี้นะคะ ตอนที่เปรี้ยวป่วยใหม่ๆเพื่อนๆรู้ไหมเปรี้ยวกลัวที่สุดคืออะไร เปรี้ยวกลัวเปรี้ยวตายแล้วเปรี้ยวไม่มี เงินดูแลพ่อแม่เปรี้ยวนั่นแหละค่ะ เปรี้ยวห่วงที่สุดคือครอบครัว แล้วเปรี้ยวก็เลยกลับมาสู้ตัวเอง แล้วก็แฟนเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วย แฟนเปรี้ยวก็มาหาวิธีทุกวิธีนะคะ ว่าจะทานอะไรอะไรมันดีสำหรับเปรี้ยวนะคะ แฟนเปรี้ยวก็มา ไปเรียนโดยตรงด้านนี้เลยนะคะ พวกเปรี้ยวก็ มาลดเนื้อสัตว์ลงนะคะ เปรี้ยวก็ลดลงทีละอย่างทีละอย่าง เพราะว่า จากที่เปรี้ยวไปศึกษามาแล้วก็ร่างกายของเปรี้ยวนะคะ ตอนแรกเลยเปรี้ยวลดทานเนื้อหมู เพราะว่า มันไปทำเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างนะคะเพื่อนๆ แล้ว ในตาของเปรี้ยวนะคะ มันเกิดสิวขึ้นมาในตานะคะ เป็นสกปรกเหมือนแบบเปรี้ยวไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ แล้วแม้กระทั่งไข่นะคะเพื่อนๆ เปรี้ยวทานไข่ไก่อะค่ะเพื่อนๆ ถ้าเปรี้ยวทานไข่ไก่เกิน 2-3 ฟองต่ออาทิตย์ เปรี้ยวก็ไม่ดี แล้วก็ไก่เหมือนกันนะคะ เปรี้ยวก็เลยมาเลิกทาน แต่ไข่เปรี้ยวก็ยังเอาไว้ เพราะว่าบางครั้งเปรี้ยวก็ต้องทานไข่นะคะ เพื่อนๆ เปรี้ยวไม่เคยคิดเลยว่าจากที่เปรี้ยวเคยทานอะไรได้ทุกอย่าง เปรี้ยวเป็นคนที่ชอบทานกุ้งเต้น เปรี้ยวเป็นคนที่ชอบทานอาหาร คือเปรี้ยวทานทุกอย่างเหมือนเพื่อนๆทั่วไปอะค่ะ เพื่อนๆ มีมาวันหนึ่งทรมานมากนะ เพื่อนๆ เป็นคนที่ชอบทานชอบชิม ไข่ยำไข่มดแดง กุ้งเต้นอะไรเงี้ย อาหารโปรดไปหมด แล้วก็ชูชิปลาแซลมอนสดๆอะไรพวกนี้ เพื่อนๆรู้ไหมว่าเป็นอาหารโปรดเปรี้ยวเลยนะ เปรี้ยวทานได้ทุกวันเลยก็ว่าได้ แต่เปรี้ยวต้องมาหยุดเพื่อนๆ เปรี้ยวหยุด คือแต่ในแต่ละปีอะเพื่อนๆ มันจะออกเอฟเฟกต์ให้เรารู้เลยว่าอันนี้เราทานไม่ได้นะ เหมือนเราแกล้งอะเพื่อนๆ ถ้าคนไม่เจอจริงๆอะ จากที่เปรี้ยวเคยป่วยเป็น ภูมิแพ้มา10 ปีแล้วเปรี้ยวทานยามาตลอดนะ แล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็พ่นยาทั้งพ่นทั้งหยอดตาทั้งหลายอย่างมากเพื่อนๆ จนมาวันหนึ่งที่เปรี้ยวมาทานเนื้อ ทานมังสวิรัติไม่ใช่ทานมังสวิรัติสิ ลดทานเนื้อสัตว์ลง แล้วก็ทานแค่ปลาเป็นบางครั้ง แล้วก็ทานอาหารที่เปรี้ยวทานอยู่เนี่ยเปรี้ยวหายหมดเลย แม้กระทั่งไมเกรน แม้กระทั่ง แล้วก็อะไรอีกอะไม่รู้เปรี้ยวไม่รู้มันเกี่ยวกันไหม แล้วเปรี้ยวก็มาคำนวณการทานอาหารของเปรี้ยวเปรี้ยวเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเปรี้ยวเก่งนะมันว่าเปรี้ยวมาลองผิดลองถูกแล้วผมที่เปรี้ยวไว้ยาวเนี่ยคือตอนที่เปรี้ยวป่วยหนักเพื่อนๆผมเปรี้ยวแห้งมากนะคะแล้วทีนี้เปรี้ยวตัดผมทิ้งอะแล้วแบบคือแห้งกรอบไปเลยแล้วร่วงอะแล้วไม่สวยเลยเปรี้ยวก็เลยอธิษฐานว่าถ้าเปรี้ยวหายป่วยโรคนี้แล้วเปรี้ยวไม่ได้ผ่าตัดแล้วเปรี้ยวไม่ได้ทานยา เปรี้ยวจะไว้ผมเพื่อที่จะไปบริจาคที่ศูนย์ของคนเป็นมะเร็งที่เมืองไทยนะคะเปรี้ยวตั้งไว้ปฏิภาณไว้เปรี้ยวก็เลยหายค่ะแล้วเปรี้ยวก็เลยไว้ผมยาวเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยทำไมเปรี้ยวไว้ผมยาวคือเปรี้ยววางแผนไว้แบบนี้ค่ะแล้วคือญาติเปรี้ยวค่ะหลานเปรี้ยวเขาจะทำ ทุกปีเว้นปีอย่างเงี้ยค่ะ3 ปีเขาจะทำทีหนึ่งเนี่ยเปรี้ยวก็เลยมาขอว่าขอให้เปรี้ยวหายปวดแล้วไม่ต้องผ่าตัดแล้วก็ไม่ต้องทานยาเปรี้ยวไม่ต้องทานยาแล้วไม่ต้องผ่าตัดนี่ไปทำแบบนี้มาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะที่แบบว่าไม่ได้ทานยาเลยนะคะนั่นแหละเปรี้ยวก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า เวลาที่เปรี้ยวทุกข์ใจค่ะเพื่อนๆแล้วเปรี้ยวป่วยอย่างเงี้ยแล้วเปรี้ยวทำอะไรมากไม่ได้เหมือนคนอื่นเปรี้ยวไม่ได้ทานของอร่อยเหมือนเพื่อนๆถามว่าเปรี้ยวอยากไหม เปรี้ยวอยากมากเลยนะเพื่อนๆเป็นน้ำลายสอเป็นน้ำลายไหลอะไรที่เปรี้ยวคิดถึงมากที่สุดรู้ไหมคะเพื่อนๆเปรี้ยวคิดถึงกุ้งเต้นเปรี้ยวคิดถึง ตีนไก่ในขนมจีนตีนไก่แล้วเปรี้ยวก็คิดถึงมากที่สุดคือ ปีกไก่ทอดเปรี้ยวเป็นคนที่ทำปีกไก่ทอดอร่อยมากนะคะแล้วก็ใส่รสดีคลุกนิดนึงแล้วก็เอาไปทอดในน้ำมันนะคะร้อนๆแล้วก็ค่อยลดลงให้กระดูกเขาข้างในอร่อยเป็นอะไรที่เปรี้ยวชอบมากแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยเปรี้ยวชอบมากเลย ไปเมืองไทยไปเดินอ้อมอะถนนไปถนนบางนาเปรี้ยวชอบไปอยู่ตรงนั้นอะ แล้วมันจะมีอาหารไปเดินอ้อมที่เห็นก๋วยเตี๋ยวอะไปเดินดมสูดดมกลิ่นแต่เปรี้ยวทานไม่ได้ไง มันมีอะไรหลายอย่างหลายอย่างที่เปลี่ยนไปในร่างกายของเปรี้ยวแล้วก็อันนี้เปรี้ยวไม่ได้พูดเวอร์นะคะ จนเปรี้ยวมาเป็นเปรี้ยวในทุกวันนี้เปรี้ยวถึงเลิกทานอะไรหลายๆอย่างไม่ใช่ว่าเปรี้ยวไม่คิดถึงเปรี้ยวคิดถึงแต่เปรี้ยวก็ต้องเอาชีวิตตัวเองให้สุขภาพแข็งแรงเพราะเปรี้ยวจะได้มีแรงสู้ต่อ เพราะความฝันของเปรี้ยวก็อยากมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งแล้วเปรี้ยว ป่วยนะคะเพื่อนๆแล้วเปรี้ยวมารักตัวเองเมื่อก่อนเปรี้ยวไม่เข้าใจนะเพื่อนๆเชื่อไหม ลูกค้าของเปรี้ยวแต่ละคน คนที่นี่เขาจะพูดคำว่า lagom lagom เพื่อนๆรู้จักไหมแปลว่าอะไรคือความพอดีค่ะ ถ้าเปรี้ยวพูดคำนี้ลูกค้าถามเปรี้ยวเธอรู้จักคำนี้ด้วยเหรอเพราะว่ามันจะเป็นพิเศษของคนประเทศนี้ เขาจะทำงานแค่พอเพียงเพื่อนๆแล้วเวลาที่เหลือของเขาอ่ะ เขาจะเอาไปให้ครอบครัวแล้วเขาจะใช้วันหยุดนะเพื่อนๆเขาจะให้ความสำคัญกับ คนใกล้ชิดเพื่อนเขาและครอบครัวของเขามากคนที่นี่น่ารักตรงนี้นะเพื่อนๆแล้วทีเนี้ย เปรี้ยวเลยมาเห็นเขาใช้ชีวิตเมื่อก่อนเปรี้ยวบอกทำไมเขาทำงานน้อยกันจังเขาทำงานน้อยก็จริงนะเพื่อนๆแต่เขาเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์แล้วไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเงินเก็บนะคนที่เนี่ยมีเงินเก็บค่ะเพื่อนๆเขาฉลาดการใช้เงินมากแล้วเด็กๆที่นี่นะเพื่อนๆเวลาเขาไปโรงเรียนอ่ะแล้วเขาจะมีเงินส่วนหนึ่งของเขาที่เขาได้จากนักเรียนน่ะช่วยเหลือใช่ไหมแล้วพ่อแม่เก็บให้เป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาที่เขาเรียนจบเหมือนเขารับหมวกแบบว่าเรียนจบ ชั้นประถมหรือจะขึ้นมัธยมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเอาเงินก้อนนั้นนะคะเพื่อนๆ ไปเที่ยวบางคนก็จะเอาเงินก้อนนั้นที่เขาเก็บมาตลอดของเขาน่ะเป็นวัยรุ่นแล้วใช่ไหมช่วง18 19เขาก็จะไปเที่ยว ถ้าเพี่จำอายุไม่ผิดนะนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ คือเขาใช้ชีวิตคุ้มอ่ะเพื่อนๆจนเขา เพื่อนเชื่อไหมว่าเด็กน้อยบางคนอ่ะอายุเท่าเปรี้ยวพอมาถึงอายุ30เท่าเปรี้ยวหรือ3เอาพูดถึงกลาง30แล้วกัน คือความรู้เขาเยอะแน่นมากกว่าพวกเราอีกด้วยซ้ำอ่ะเปรี้ยวยัง ภาษีภาษาอยู่เลยคนที่นี่นะคะอายุ12นี่คือเขาเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วนะเขาเริ่มเป็น เขาสามารถเลือกเสื้อผ้าเองเขาสามารถเลือก ชีวิตของเขาเองเขาสามารถเลือกที่จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือ เขามีความฝันแล้วอะแล้วพ่อแม่เขาก็จะสนับสนุนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆนั่นแหละ แล้วเป็นสิ่งที่เปรี้ยวได้จากพวกเขานะคะที่เนี่ยนะ เขาใช้ชีวิตแบบเป็นระบบระเบียบนะคะเพื่อนๆส่วนมากนะคะไม่ได้ทุกคนแต่ว่าส่วนมากที่เปรี้ยวพบเห็นนะคะ เขาจะใช้ชีวิตเป็นระบบระเบียบแล้วจะเป็นเวลาค่ะเพื่อนๆเหมือน แล้วลูกค้าเปรี้ยวที่เปรี้ยวรู้จักนะคะที่เปรี้ยวรู้จักเลย เหมือนกับว่าเขาเคยทำอะไรเหมือนเขาทานอะไรวันจันทร์ถึงวันอังคารวันพุธเขาทำอะไรในเวลานี้เวลานี้เขาก็จะทำแบบเดิมอะค่ะ โดยเฉพาะคนที่อายุมากๆแล้วนะเขาจะทำเหมือนเดิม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 ระดับเหมือนเดิมเหมือนเดิม แล้วแบบคือพี่ว่าเหมือนทหารน่ะแต่ว่ามันเป็นอะไรรู้ไหมเพื่อนๆมันเป็นการวางแผนเวลาที่ดีมากเลยทุกวันนี้เปรี้ยวเป็นเหมือนเขาแล้ว เพื่อนๆรู้ไหมเพื่อนเปรี้ยวที่สนิทเปรี้ยวที่มาทานข้าวที่บ้านเปรี้ยวเขาจะรู้เปรี้ยวจะชอบวางแผนเหมือนอาทิตย์หน้าอย่างเงี้ยจะมาทานข้าวกันสะดวกไหมหรืออาทิตย์ถัดไปบางทีก็เคยแบบเป็นเดือนอ่ะเพื่อนๆจนเพื่อนเปรี้ยวอยู่ใกล้ชิดเปรี้ยวแรกๆจะงงว่าเอ้ยทำไมไอ้นี่มันวางแผนไกลจังเพราะว่าเวลาที่เปรี้ยวทำงานใช่ไหมเพื่อนเปรี้ยวจะทำงานจันทร์ถึงศุกร์พอเสาร์อาทิตย์เปรี้ยวหยุดเนี่ยเปรี้ยวจะเอาคนข้างๆมาก่อนอ่ะวันนี้วันเกิดใกล้เคียงของครอบครัวแฟนเปรี้ยวก็จะเอาอ่ะวันเสาร์นี้เป็นครอบครัวแฟนวันเสาร์ถัดไปก็ค่อยๆเลี้ยงเพื่อนของเขาแล้ววันเสาร์ถัดไป ก็คือเป็นเพื่อนของเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับแบบ แล้วเปรี้ยวก็จะมีเวลาของเปรี้ยวเองนะจะเป็น แฟนเปรี้ยวเขาก็จะเข้าใจคือเป็น tjejkväll หรือว่าเป็นเขาเรียกว่า tjejkväll หรือว่าเป็นคือคล้ายๆกับว่าเป็นวันของผู้หญิงอ่ะเขาจะให้อาทิตย์หนึ่งให้เพื่อนๆมีเฉพาะผู้หญิงเมียเขาจะมารวมกันที่บ้านพี่จะจัดบ่อยช่วงที่ยังไม่มีลูกนะคะสามีก็จะออกไปจากบ้านไปทำงานคือเขาให้อิสระกับเราอะค่ะผู้หญิง จะมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้อยากทำอะไรอยากกินกับเพื่อนอยากคุยนินทาสามีเบาๆอะไรผู้หญิงคุยกันนะคะ แล้วนะคะเพื่อนๆมีอยู่ครั้งหนึ่งแฟนเปรี้ยวเนี่ย เปรี้ยวก็อยากทำอะไรใช่ไหมหายป่วยอยากจะทำอะไรสนุกๆกับเพื่อนๆเพื่อนๆรู้ไหม เปรี้ยวนัดเพื่อนๆออกไปข้างนอกจะไปทานอาหารร้านอาหารกันจะไปทานอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เพื่อนแฟนไปส่ง6 โมงหรือว่าทุ่มเปรี้ยวจำไม่ได้เนาะแล้วทีนี้เปรี้ยวทำงานหนักแล้วเปรี้ยวเหนื่อยไง เปรี้ยวก็อยากจะดื่มไวน์ขาวๆกับอาหารทะเลเปรี้ยวคิดนะเปรี้ยวก็ไปสั่งเปรี้ยวบอกแฟนว่ามารับฉันประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนประมาณนี้นะที่รักเพราะต้องบอกแฟนล่วงหน้า เพราะว่าไม่งั้นเขาจะดื่มแอลกอฮอล์เขาจะได้แบบละอ่านหนังสือหรือทำอะไรของเขาแล้วเขาจะได้รับเป็นเวลาใช่ไหม เพื่อนๆรู้ไหมว่าเพื่อนไปนั่งทานกับเพื่อนๆได้แป๊บนึงเพื่อนอยากดื่มไวน์ไง feel อยากดื่มไวน์เพื่อนดื่มไวน์ไปได้ นั่งอยู่ถึงชั่วโมงหรือเปล่าไม่รู้เปรี้ยวเมาแล้วเปรี้ยวอยากหลับไปเลยอ่ะเหมือนคนมันไม่เคยดื่มนานแล้วเนาะ มันป่วยด้วยมันก็เลยแบบไม่ได้ดื่ม ก็โทรหาแฟนอ่ะเพื่อนๆให้มารับตอน 2 ทุ่มหรืออะไรนี่แหละแฟนก็งงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น คือแบบมันทำงานเยอะเพื่อนๆรู้ไหมว่าพวกเราอยู่ที่นี่นะพวกเราทำงานเยอะใช้ชีวิตเยอะคุ้มมากอะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหม เหมือนพวกเราทำอะไรเป็นเวลาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆแล้วมันติดนิสัยแล้วมันชินอะ แล้วเวลาเราไปคุยกับใครที่เมืองไทยเหมือนไปทำอะไรไปวางแผนล่วงหน้าอย่างเงี้ยแม่เบี้ยวนี่ยังว่าเบี้ยวเลยนะว่าทำไมจะต้องวางแผนไกลจัง คือเหมือนเราเตรียมพร้อมอ่ะเพื่อนๆเหมือนวันที่เปี้ยว จะเลี้ยงวันเกิดใช่ไหมคะวันที่30 ธันวาเนี่ยเป็นวันเกิดของเปี้ยว เปี้ยวก็ไปประกาศและเมื่อวันหยุดน่ะ เขียนในเฟซไว้เลยบอกว่าเปี้ยวทำทานที่บ้านเปี้ยวก็จะซื้อของมาแล้วก็แจกทานให้คนมาเอาหน้าบ้านนะคะ เปี้ยวก็จะสั่งพวกน้ำเต้าหู้แล้วเปี้ยวก็สั่งพวกของเยอะๆอะค่ะเดี๋ยวเปี้ยวจะเอามารูปมาให้ดูว่าเปี้ยวสั่งอะไรบ้างเปี้ยววางแผน2 อาทิตย์ล่วงหน้านี่ถือว่าช้าสำหรับเปี้ยวนะแต่คนที่บ้านเขางงแบบว่าทำไมไม่ต้องวางแผนคือเปี้ยวเคยชินกับการวางแผนการวางเวลาเป็นตารางอะค่ะแล้วเปี้ยวใช้ชีวิตแบบนี้มา จนตอนนี้เปี้ยวอายุ39แล้วอะเปี้ยวใช้ชีวิตแบบนี้โดยเฉพาะตั้งแต่เปี้ยวมาเปิดร้านอะ8 ปีอะพี่เพื่อนๆที่แบบเปี้ยวเป็นคนแบบนี้มัน คือมันเยอะไปหรือเปล่าเปี้ยวก็ไม่รู้นะแต่ว่า พยายามให้มันโอเคกับเพื่อนๆแต่ว่าเพื่อนๆที่คบเปี้ยวตอนนี้เขาเริ่มรู้นิสัยเปี้ยว คือเปี้ยวเป็นเวลามากเลยนะเพื่อนๆแต่เปี้ยวก็พยายามให้มัน พอดีพอดีอย่าเปี้ยวกลัวเพื่อนเปี้ยวเบื่อไงมันเยอะเกินบางทีนะ นั่นแหละเพื่อนๆเปี้ยวก็ออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า ชีวิตเปี้ยวเป็นอะไรยังไงบ้างตอนเย็นๆน่ะเปี้ยวเคยแจ้งเพื่อนๆไปแล้วเนาะว่าเปี้ยวคุยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเหมือนเปี้ยวเป็นคนตื่นเช้าแล้วตอนเย็นเปี้ยวเหนื่อยไงแต่เปี้ยวก็อยากทำนะ สำหรับเพื่อนที่กำลังทุกข์ใจหรือมีความทุกข์นะคะฟังไว้นะคะ คนเรานะเพื่อนๆมันหลีกหนีไม่พ้นหรอกชีวิตของคนเรามันจะมีทุกข์มีสุขทุกคนเปี้ยวผ่านมาหมดเลยเปี้ยวขอบอกเลยการหย่าร้างปัญหาจุกจิก ไม่ว่าคนในครอบครัวการสูญเสียเปี้ยวทำมาหมดเปี้ยวเสียทุกอย่างเพื่อนๆรอบตัวเปี้ยวป่วยตายทีละคนสองคนอายุก็ไม่ได้เยอะเลยอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเปี้ยวก็มีนะคะเปี้ยวก็เป็นกำลังใจให้เขา แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่า เราต้องเตรียมพร้อมอะค่ะเพื่อนๆเตรียมพร้อมถามว่าเอ้ยพูดง่ายพูดได้เหรอเพื่อนๆกว่าจะทำใจได้ เพื่อนรู้ไหมว่าตอนที่ตาเปรี้ยวเสียเปรี้ยวไม่ได้กลับไทยนะ เปรี้ยวไม่เข้าใจเลยเปรี้ยวช็อกอาทิตย์หนึ่งเปรี้ยวมานั่งร้องไห้ตอนตี 2หลังจากอาทิตย์หนึ่งผ่านไปเปรี้ยวสูญเสียมากเลยแต่เปรี้ยวทำใจไม่ได้ แล้วตาเปรี้ยวเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนพ่อเปรี้ยวคนหนึ่งแล้วแบบเปรี้ยวใช้เวลาอยู่กับตาเปรี้ยวมากอะแล้วแบบตั้งแต่วัยเด็กตั้งแต่เปรี้ยวไปเลี้ยงวัวช่วยตา ตามีวัวเป็นฝูงอะเป็น40-50นู่นมั้งเปรี้ยวก็ไปอยู่กับตาแล้วก็คือชีวิตเปรี้ยวไปอยู่กับตาเปรี้ยวผูกพันมากอะ คือมันรู้สึกแน่นที่อกอะแล้วมันพูดอะไรไม่ได้อะแล้วทีนี้ คือเราต้องอยู่ที่นี่อะเราต้องอยู่ให้ได้อะเพื่อนๆสิ่งที่ทรมานที่สุดในชีวิตรู้ไหมอยากทำอะไรแล้วไม่ได้ทำนี่คือตัวเปรี้ยวนะเปรี้ยวไม่ได้พูดถึงใคร อยากกินอะไรแล้วไม่ได้กิน คือเราต้องคล่ำนะจ๊ะคือเราต้องอดคือเราต้องทน มันทุกข์ใจมากกว่าที่เปรี้ยวจะมามีวันนี้นะเพื่อนๆเปรี้ยวอดเปรี้ยวทนทุกอย่างเปรี้ยวผิดพลาดมากที่สุดในชีวิต คนว่าคนชื่อเปรี้ยวนี่คือทุกข์มากจริงๆนะเพื่อนๆไม่ได้พูดเล่น กว่าเปรี้ยวจะมาหัวเราะกว่าเปรี้ยวจะมายิ้มได้ คือเปรี้ยวผ่านมาเยอะมากนะคะเพื่อนๆเปรี้ยวบอกไว้เลยว่าคนเราอ่ะมันมีขึ้นมีลงมันอยู่ที่เวรกรรมเราทำมาชาติปางก่อนให้เราคิดแบบนี้เราจะสบายใจ เปรี้ยวนะเพื่อนๆขนาดเปรี้ยวปล่อยวางแล้วนะ เพื่อนเพื่อนรู้ไหมคนข้างร้านอ่ะแกล้งเปรี้ยวทุกวันนะเพื่อนๆรู้ไหมว่าเปรี้ยวทำยังไงเปรี้ยวเปิดเพลงค่ะเปิดเพลงบรรเลง ให้เปรี้ยวมีความสุขแล้วเปรี้ยวก็ใส่หูฟังแล้วก็เปิดเพลงคือไม่อยากได้ยินนะคะมันเพื่อน คือ คนเราอ่ะเพื่อนๆเราทำอะไรได้ไม่มากนะเวลาที่เรามีความทุกข์ เราไม่สามารถไปบอกใครได้ว่าเรารู้สึกทุกข์ยังไงเราเป็นยังไงคือคนอื่นเขาก็คงมีความทุกข์ของเขาเราจะเอาความทุกข์ของเราไปโยนให้คนอื่นมันไม่ได้หรือว่าเปรี้ยวคิดมากไม่รู้นะเปรี้ยวอยู่ที่นี่ชินมั้ง คือเราต้องบำบัดตัวเองเราต้องช่วยเหลือตัวเองอะค่ะเพื่อนๆแล้วเปรี้ยวมาเจอเพื่อนเปรี้ยวป่วยหนักมากเพื่อนๆเปรี้ยวก็อยากให้เพื่อนเปรี้ยวมีกำลังใจอย่างเงี้ยเปรี้ยวก็พยายามทำทุกวิถีทางนะคะ เปรี้ยวก็อยากให้เพื่อนๆเปรี้ยวคิดด้วยว่า คนเราอ่ะมันเลือกไม่ได้บางครั้งมันเลือกไม่ได้แต่เราต้องพยายามอยู่กับมันให้ได้ ไม่มีใครเก่งทุกอย่างหรอกค่ะเพื่อนๆ เหมือนการเรียนรู้อ่ะสิ่งใหม่ๆเราต้องพลิกแพลงเพื่อให้อยู่ได้นะคะคนเราเราไม่สามารถรู้วันตายเราไม่สามารถรู้วันเจ็บป่วยเรารู้ได้แต่วันที่เราเกิดบางครั้งวันเกิดมันยังเคลื่อนเลยเหมือนเด็กจะเกิดมันยังเคลื่อนที่อะค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะคือไม่มีอะไรแน่นอนเลยชีวิตบนโลกใบนี้มีอยู่อย่างเดียวที่เราทำได้คือ พยายามยอมรับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราพยายามอยู่ณปัจจุบัน พยายามสู้กับมันเพื่อนสู้มันให้ได้สู้ไม่ได้เราก็ต้องสู้ สู้ถ้าเหนื่อยหยุดพักนอนพักค่ะ ให้คิดถึงสิ่งดีๆ หลอกตัวเองบ้างก็ได้ หลอกตัวเองถึงอนาคตเหมือนเปรี้ยวอะเปรี้ยวเหนื่อยเปรี้ยวไม่อยากทำอะไร รู้ไหมสิ่งที่เปรี้ยวฝันว่าอะไร เปรี้ยวอยากกลับไปอยู่บ้านสวนที่เมืองไทยนะคะ แล้วเปรี้ยวจะทำเป็นโฮมสเตย์เหมือนโฮมสเตย์แล้วเอาลูกค้าของเปรี้ยวไปเที่ยวที่นั่นเปรี้ยวจะแบบให้อยู่แบบบ้านนอกอะดูว่าเขากินเขาใช้ชีวิตแบบไหนลูกทุ่ง เปรี้ยวจะชอบเอาความลำบากของแถบบ้านเปรี้ยวนะมาเสนอให้เขาดูนะคะ ว่าเปรี้ยวอยู่กินยังไงและใช้ชีวิตยังไงบ้านนอกอะเขาชอบเขาอยากไปเห็นนั่นแหละคือไอเดียของเปรี้ยวในอนาคตเปรี้ยวจะเอาไป แล้วก็จะมีที่อีกที่หนึ่งคือสเปนนะคะเพราะแม่สามีอยู่ที่นั่นนั่นแหละค่ะเพื่อนๆเปรี้ยวพยายามหลอกตัวเองให้เปรี้ยวมีความฝันว่า3 ปีนะฉันจะทำงานและฉันจะทำงานน้อยลง เพื่อนๆคือ เราทำอะไรได้ไม่มาก คือเราให้กำลังใจตัวเองอะค่ะ แล้วก็อีก10 ปีฉันจะหยุดงานแล้วนะ มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ มันอาจจะเป็นไปได้ แต่คือเราหลอกตัวเองเพื่อให้เรามีพลังบวก แล้วพยายามเวลาเราทุกข์ใจอะเปรี้ยวทำยังไงรู้ไหมเพื่อนๆเปรี้ยวไปมองคนที่แย่กว่าเปรี้ยวเปรี้ยวไปมองคนที่ยากจนกว่าเปรี้ยวเปรี้ยวไปมองคนที่ลำบากมากกว่าเปรี้ยว แล้วเปรี้ยวก็บอกตัวเองว่า เมื่อก่อนเราจนมากกว่านี้ทำไมเรายังอยู่ได้ เออใช่ ทุกวันนี้เรามีทุกอย่างแล้ว คือมันอยู่ที่ใจค่ะเพื่อนๆพอเพียงคำว่าพอเพียงในสิ่งที่เรามี ใช่เราอาจจะทุกข์เพื่อนๆคนเรามันทุกข์แต่เราไม่จำเป็นต้องทุกข์ทุกอย่างเหมือนเปรี้ยวบางวันเปรี้ยวกินปลากระป๋องเพื่อนๆเห็นไหม แฟนไม่มีเวลาแม้กระทั่งไปซื้อข้าวไม่พาเปรี้ยวไปอะไรอย่างเงี้ยดูไม่ไปทำอะไรก็กินปลากระป๋องที่เปรี้ยวมีแล้วเปรี้ยวก็ไป immerse ให้ชีวิตเรามีความสุข เปรี้ยวมีอะไรเปรี้ยวก็กินอันนั้นเพื่อนๆรู้ไหมว่าเปรี้ยวคิดถึงที่สุดคือปีกไก่ทอดกับก๋วยเตี๋ยวน้ำต้มกระดูกหมู แต่เปรี้ยวก็ต้องทำอะไรให้เปรี้ยวอยู่ได้นะคะเพื่อนๆคือเราต้องสู้เราต้องสู้มันต้องเป็นวันหนึ่งของเราสิใช่ไหม ทำความดีทุกวันสะสมไป มันก็ต้องมีเองแหละนะที่สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของเรา ให้เราคิดในวันที่เราลำบากมากที่สุด แล้วเราจะเข้าใจว่าวันนี้เรายังยิ้มได้เรายังแบบว่า เรายังดีกว่าเมื่อวานอย่างเงี้ยเพื่อนๆเอาแค่นี้ก็พอเราเหนื่อยนะเพื่อนๆกินอะไรอร่อยๆอยากกินอะไรซื้อให้ตัวเองวันนั้นกินอร่อยเสร็จแล้วเราค่อยมาเริ่มเก็บเริ่มประหยัด แล้วก็ไปนอนหลับฝันดีแค่นั้นเองเพื่อนๆ เปรี้ยวพูดเยอะหน่อยนะคะวันนี้เพราะเปรี้ยวอยากให้กำลังใจเพื่อนเปรี้ยวคนหนึ่งที่เขาเป็นหนักมากเลยแต่ว่าก็ทำได้แค่นี้แหละค่ะ ไม่ใช่คนหนึ่งเด็กหลายคนด้วยโอเคนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจเปรี้ยวเสมอมาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งสเปนทุกๆคนนะคะเปรี้ยวขอขอบคุณมากๆนะคะถ้าไม่มีพวกพี่ๆและเพื่อนๆทุกๆคนที่มานั่งดูเปรี้ยวพูดอะไรพร่ำทุกวันเปรี้ยวก็คงไม่มีวันนี้นะคะเปรี้ยวคงไม่มีวันนี้ที่กล้าออกมาทำคลิปที่กล้าออกมาให้กำลังใจคนเปรี้ยวอยาก เล่าเรื่องที่เปรี้ยวเจอมาเปรี้ยวอยากให้ทุกคนผ่านพ้นทุกๆอย่างไปได้นะคะเราต้องสู้นะคะสู้ไปด้วยกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะให้กำลังใจกันดีกว่านะคะทุกคนสวัสดีค่ะฝันดีนะคะบาย